ในข้อหกครับเขาบอกว่า หนึ่งบวกสองบวกสามบวกถึงเลข n ซึ่งเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยบวกถึงเลขอะไรก็ไม่รู้นะ บวกแล้วมันได้ร้อยห้าอยากรู้ว่าไอ้เลข n ตัวเนี้ยเป็นเลขอะไรเนี่ยแล้ว n จะมีค่าเท่าใด เนี่ยเขาอยากรู้ว่ามันบวกไปถึงเลขตัวอะไรบวกถึงเลขอะไร มันถึงจะทำให้ผลบวกเป็นร้อยห้าได้ อย่ามาเดามั่วๆตั้งใจฟังแล้วคิดตามนะลูกนะอย่าเอาแต่ลอกนะ หนึ่งบวกถึง n ลูกเรียนมาแล้ว หนึ่งบวกถึง n ตามสูตรมันได้อะไรลูก หนึ่งบวกสองบวกสามบวกถึง n มันได้ n เออ n กับ n บวกหนึ่งคือเลขติดกันใช่ไหมเนี่ย เออตรงนี้เลขติดกันเนี่ยเลขติดกันคูณกัน ตรงนี้เลขติดกันคูณกัน เนี่ยตรงนี้คือเลขติดกันคูณกันนะพอหารสองแล้วได้เท่ากับร้อยห้าเอาแค่นี้ก่อนงงงไหมลูก ฝั่งนี้เป็นร้อยห้าอยู่แล้วครูยังไม่ได้ทำอะไรเลย ขณะที่ฝั่งนี้มันก็สูตรที่ลูกเรียนมานี่ไงหนึ่งบวกถึง n ได้ n คูณ n บวกหนึ่งหารสอง อันนี้นึกออกยัง แล้ว n กับ n บวกหนึ่งเนี่ยมันเป็นเลขที่ติดกันใช่ไหมครับเนี่ยครูก็แค่เขียนบอกไว้ว่าเนี่ยให้นึกถึงเลขติดกันคูณกันแค่นั้นเอง อ่ะโน้ตลูก เราแก้สมการนี้ โดยการย้ายเจ้าหารสองย้ายสองซึ่งอยู่ฝั่งนี้เป็นตัวหารย้ายข้ามฝั่งมา จากหารก็ต้องเป็นคูณ เออ นะครับ เนี่ยการหารสองคือการทำให้ค่าของมันลดลงสองเท่า พอค่าของมันลดลงสองเท่าแล้วมันเหลือร้อยร้อยห้า ดังนั้นถ้าตอนยังไม่หารค่ามันต้องเยอะกว่าร้อยห้าไหม เออ นึกดูก่อน ตอนที่มันคูณกันเสร็จ ตอนที่มันคูณกันเสร็จนะ แล้วยังไม่ได้หารสองอ่ะค่าของมันควรจะเยอะกว่าร้อยห้าไหม เออเพราะพอมันหารสองแล้วการหารสองทำให้ค่าของมันเหลือแค่ครึ่งเดียวใช่ป่ะเออตอนที่เหลือครึ่งเดียวอ่ะมันได้ร้อยห้า ดังนั้นตอนที่มันยังไม่ได้หารสองค่าของมันก็ต้องเยอะกว่าร้อยห้าเออต้องเยอะกว่าร้อยห้าสองเท่า ดังนั้น เรากำลังจะย้อนกลับไปครับก่อนที่มันจะหารสองครับค่าของมันต้องเยอะกว่าร้อยห้าสองเท่าครับ นะเราก็แก้สมการโดยการย้ายหารสองข้ามฝั่งไป สองจากเป็นตัวหารย้ายมาก็จะมาเป็นตัวคูณนี่ครับ งงงอยู่หรือเปล่าลูก เออ อ่ะ ทีนี้ลูกดูนะ ร้อยห้าคูณสองเนี่ยมันได้สองร้อยสิบครับ แต่ลูกต้องนึกถึงเลขติดกันคูณกันเท่านั้นนะ เนี่ยสองตัวนี้เป็นเลขติดกันคูณกัน แต่เลขที่จะคูณกันได้สองร้อยสิบมันมีเยอะแยะเลยลูก อย่างหนึ่งคูณสองร้อยสิบมันก็ได้สองร้อยสิบ แต่สองร้อยแต่หนึ่งกับสองร้อยสิบนี่มันเลขติดกันหรือเปล่า ไม่ใช่ นะ หรือว่าอย่างสามคูณเจ็ดสิบอย่างเงี้ย มันก็ได้สองร้อยสิบแต่มันติดกันเปล่า ไม่ เจ็ดคูณสามสิบมันก็ได้สองร้อยสิบแต่เจ็ดกับสามสิบมันติดกันเปล่า ไม่ก็แปลว่าไม่ยังยังไม่ใช่พวกนี้หรอก งั้นไอ้พวกตัวน้อยเนี่ยต้องเยอะขึ้นขณะที่ไอ้ตัวมากก็ต้องลดลงเพื่อให้มันเข้าใกล้กัน ตัวน้อยต้องเยอะกว่าเจ็ดอ่ะขยับขึ้นมาเป็นสิบซิสิบก็คูณกับยี่สิบเอ็ด แต่มันก็ยังไม่ได้ มันก็ยังไม่ใช่เลขติดกันใช่ป่ะ แปลว่าตัวน้อยลูกก็ต้องขยับเพิ่มขึ้นไปอีก ตัวน้อยต้องเยอะกว่าสิบ ตัวมากต้องยังไม่ถึงยี่สิบเอ็ด ลูกต้องพยายามหาครับ เออเลขต่างกันแค่หนึ่ง แล้วคูณกันให้ได้สองร้อยสิบ อ่า เปล่าตัวนี้ครูไล่ให้ดูครูครูไล่ให้ลูกดูก่อน โอเคไหมครับ อ่านะ <coughs> งั้นลูกรู้แล้วนะว่าตัวน้อยต้องเยอะกว่าสิบ ตัวมากต้องน้อยกว่ายี่สิบเอ็ด เอออ่ะงั้นลูกก็อาจจะลอง ลูกอาจจะลองนะ สิบเอ็ด คูณสิบสองอันนี้เพิ่งได้ร้อยสามสองเอง สิบสองคูณสิบสามสิบสามคูณสิบสี่ลูกไม่ต้องคูณทั้งหมด ลูกลองดูว่าหลักหน่วยก่อน หลักหน่วยคูณกันแล้วต้องลงเลขศูนย์ สองสามอันนี้ลงหก ยังไม่ใช่แน่ๆเพราะของเราต้องลงศูนย์ เห็นป่ะ เราไม่ต้องคูณทั้งหมดหรอกเราลองลองดูก่อนได้ สามสี่สิบสองลงสอง เออห้าสี่ยี่สิบมีโอกาสเป็นไปได้ อ้าวอันนี้มีโอกาสเราเลยลองเลย ลองคูณดูสิบสี่คูณสิบห้าครับ โอ้เป๊ะเลย เจอแล้วครับเราเจอแล้วครับ เออ สองร้อยสิบครับ เจอแล้วครับ อืม เพราะฉะนั้น n คูณ n บวกหนึ่ง จึงเท่ากับสิบสี่คูณสิบห้า n มันน้อยกว่า n บวกหนึ่ง ดังนั้น n ต้องเป็นเลขตัวน้อย สิบสี่กับสิบห้า สิบสี่เป็นเลขตัวน้อย เพราะฉะนั้นจึงตอบ n เท่ากับสิบสี่ เออ โอเคยังอืม พอเจอแล้วเราก็มาใส่ โอเคแล้วเจ้าสิบสี่เป็นเลขตัวน้อย n เป็นเลขตัวน้อย นะ n เป็นเลขตัวน้อย n บวกหนึ่งเป็นเลขตัวมาก นั้น n ต้องเราก็เลยต้องเลือกค่า n จากเลขตัวน้อยระหว่างสิบสี่กับสิบห้า สิบสี่เป็นเลขตัวน้อย งั้น n จึงเท่ากับสิบสี่เออ